เพิ่งตื่นนอนนะเราคิดไปคิดมาคิดว่าวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมมา ห่อของขวัญดีกว่าของขวัญคริสต์มาสแล้วก็ของขวัญของฝากพูดผิดแล้วส่วนใหญ่จะเป็นคนชอบห่อของฝากเนาะเพราะว่าเป็นคนชอบเปิด แบบ ของขวัญเปิดกล่องอะไรเงี้ยรู้สึกชอบ ก็เลยคิดว่าคนอื่นน่าจะชอบ แล้วก็คือตอนที่มาอยู่สวีเดนใหม่ๆพี่คิดก็ชอบซื้อของขวัญช่วงคริสต์มาสให้ตอนที่สมัยแกทำงานหรือว่าสมัยอยู่บ้านพ่อบ้านแม่แกก็ชอบซื้อแบบว่าเปลี่ยนโทรศัพท์ให้หรือว่าเปลี่ยน iPad ให้หรือว่าแบบอะไรแบบนี้เนาะแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบพอเราเริ่มมีตังค์เราก็ซื้อแบบคืนบ้างอย่างถ้าสมมติเธอเขาซื้อโทรศัพท์ให้เจ็ดพันสวิชโครน เราก็ซื้อแบบว่าเออซื้อยางรถแบบให้ของขวัญสักห้าพันอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วตอนเนี้ยพอมีบ้านอยู่ด้วยกันเราก็พูดกันว่าไม่ซื้ออะไรแล้วนะเพราะว่าจะเอาตังค์แบบว่าเหมือนเก็บด้วยกันแบบถ้าก็ซื้อทีวีด้วยกันนะหรือว่าซื้อโซฟาด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะสำหรับคริสต์มาสแล้วก็ปีนี้ก็ไม่ได้ซื้ออะไร แล้วอยู่ดีๆนางก็บอกว่าฉันมีของขวัญคริสต์มาสให้เธอนะแล้วก็ให้แม่ย่าด้วยก็คิดว่านางน่าจะให้แม่ย่าแล้วนางกลัวเราเสียใจหรือเปล่า <laughs> นางก็เลยเออซื้อให้แล้วเราก็เลยแบบอุ๊ยกูจะซื้ออะไรดีวะ นางน่าจะซื้อไม่แพงเพราะว่าช่วงนี้นางไม่สบายมาหลายปีแล้วก็เลยคิดว่าเอองั้นก็ซื้อแบบว่าพวก กางเกงยีนเพิ่มให้นางแต่แบบไม่แพงนะเพราะว่านางเป็นคนที่แบบว่าใส่เสื้อผ้าก็สกปรกง่ายเหมือนเราเนาะ ก็ซื้อแบบยี่ห้อของเองเนี่ยสนนะมันไม่แพงก็ซื้อกางเกงยีนสั่งกางเกงยีนไปสามตัวแล้วก็ สั่งกางเกง <laughs> บ็อกเซอร์แล้วก็ถุงเท้าที่แบบ ที่มีขนแกะอย่างนี้ใช่ปะทั้งหมดมันก็ พันสองร้อยพันสามร้อยประมาณเนี้ยสั่งไปพันเดียวแล้วก็ถุงเท้าขนแกะนี่ก็คือซื้อแยกใช่ปะแล้วก็ แบบมันหนาวอะเนาะเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งแบบหนาวมากทั้งเราทั้งเขานี่แบบใส่ถุงเท้าแบบของหน้าร้อนไงมันก็เลยแบบอืม มาอันนี้เดี๋ยวมาห่อของให้พี่คิดก่อนเนาะแล้วค่อยห่อของฝากกัน ห้องรกนิดหน่อยนะเพราะว่าเพิ่งตื่นยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันถ้าห่อให้พี่คิดก็ต้องเอาอันสีแดงก่อนเพราะว่าเป็นคริสต์มาสใช่ไหม เทศกาลแห่ง กระดาษ พลาสติก และอะไรต่อมีอะไร ก็จะห่อแบบอุ๊บ อ๋อใช่แล้วก็ปีนี้มีเพิ่มทุกครั้งก็จะมีแค่ของฝากสำหรับ เรียกว่าอะไรนะของฝากสำหรับ เขาเรียกว่าสำหรับแค่แบบป้าก็คือเราพ่อเรามีกันแค่สองคนเนาะมีพี่น้องกันแค่สองคนเหมือนเราก็คือมี ป้า แล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องเราสามคน เพราะว่าเราสนิทกับ ฝั่งพ่อเนาะตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้ ก็มีให้ป้าให้ ลูกพี่ลูกน้องสามคนแล้วก็มีแฟนของน้องลูกพี่ลูกน้อง นั่งห่อกับพื้นนะเพราะว่าจะจัดกระเป๋าเนาะ พอดีเราจะจัดกระเป๋าก็เลยต้องนั่งห่อกับพื้นเอา อันนี้ไปซื้อกระดาษเมื่อวานนะที่ไปช้อปปิ้งอ่ะไปซื้อของเข้าบ้านก็คือไปแวะวิลเลจหมดไปพันสองแล้วก็ แล้วก็ไปแวะอะไรนะรูสต้าหรอรูสต้านี่หมดไปประมาณ นึกก่อนสิ มีช็อกโกแลตมีอะไรโอ้ยเหมือนประมาณสามร้อยอยู่นะ แล้วก็ได้กระดาษมาแบบ ห้าโครโน่เนาะเขาแบบรูสต้านี่แบบมีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆ เวลาเราห่อของขวัญเราจะติดสกอตเทปนิดเดียว เพราะว่า มันจะได้สวยๆ ไม่ แหลมนั่นแหละไม่มานี่
Jaså?
ยุนครับที่พี่ใหญ่ ใช่ นางจะเอาตะกร้าผ้ามาเก็บ ไปซักผ้ามาเราบอกว่าไม่ต้องเข้ามาเพราะว่าจะห่อของขวัญให้ของขวัญคริสต์มาสให้เธอ เว้ย วิเลยยกอินสล็อกมาม่าพาเคตไหม แล้วก็หาอะไรนะตอนแรกนึกว่าริบบิ้นริบบิ้นยังไม่หมด ที่ไหนได้ริบบิ้นหมดแล้ว เพราะว่าหาไม่เจอเมื่อวานก็เลยไม่ได้ซื้อริบบิ้นมาเลย เดี๋ยวจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวจะใช้อึบ
โอเค เห็นไหมอะดูแบบมองขึ้นบนหอคอยเลย โอ้ยกระดาษติด ติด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  นางต่อ ก็เทปติดอะ ไม่เป็นไร แล้วก็มา เชือก เอ๊ะเดี๋ยวน่าจะเอากล้องเพราะว่า เหมือนกล่องจดหมาย แพ็คแรกเป็นอย่างนี้นะ ดูซิเมื่อกี้โดนอันนั้นเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวขอตัวไปแพ็คก่อน มีอันนี้นะคะที่เมื่อวานไปซื้อขนม อันนี้เป็นของหลาน สงสัยต้องได้ซื้อกระเป๋าน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มหรือเปล่า เนื่องด้วยจากว่ากระเป๋าอะเราแค่เราไม่ได้ซื้อมากระเป๋าใช่ปะเราก็มีแค่นี้ โอ้ย เราไม่ได้ซื้อมากระเป๋าก็เลยมีแค่นี้นะแค่แบบ เท่าที่เห็น
อันนี้คือหนักมากเลยนะเนี่ย อันนี้คือแบบเมอร์ซี่ที่ซื้อมาเนาะ กล่องละแบบ ร้อยร้อยลดราคา มันหนักมากเลย ก็คิดว่า อันนึงของป้า อันนึงของพี่เตี๋ยแล้วก็อันนึงของพี่อ๊อฟ อะไรของแม่อัว <laughs> อันนี้ของป้า พี่ออฟ ป้าของพี่ออฟ ป้าแม่ก็ห่อ <coughs> หนมเมอร์ซี่ไปแล้วนะสองกล่อง ก็ยังเหลือ Ferrero Rocher เอออันนี้น่าจะให้พี่ตี แล้วก็ อันนี้น่าจะให้พี่ออฟ ชุบ แล้วก็ของคุณผู้หญิงนี่ก็จะมีลิปสติกนะ ลิปอันนี้ของสวีเดนอันนี้ไม่ไม่แพงแต่แต่คุณภาพดีแล้วก็จะมี ช็อกโกแลตด้วยให้น้องออนแล้วก็จะมี ของน้องออนพี่อ้อกับพี่ส้มเนี่ย ก็คือพี่สมัยเนาะ ก็จะมีลิปแบบเนี้ยแล้วก็ของแม่ด้วย แล้วก็อาจจะเป็นของป้าด้วยก็คือลิปเนี่ยเพิ่งสั่งออนไลน์เมื่อกี้เป็นของ Eucerin ด้วยว่าจะให้เป็นแบบ แพ็คเรียกว่าอะไรแพ็คแบบนี้เนาะของเพื่อนก็มีเหมือนกันก็คือเพื่อนเพื่อนรักสองคนก็คือเดี๋ยวจะให้ให้ให้เขา ก็อย่างอย่างพี่อ้อน้องอ้ออะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นแพ็คแบบก็จะห่อเออก็จะได้แบบให้คละคละกันมีลิปสองเดี๋ยวสองสามยี่ห้อเดี๋ยวจะมา Eucerin สองอย่างแล้วก็เออนั่นแหละเดี๋ยวก็จะมาแล้วก็ ค่อยว่ากันเอาแบบที่ห้อยกระเป๋าเนาะ แล้วก็ใส่แบบนี้ไปนะ สองกล่อง ชุบก็คือหนัก คิดก่อนว่าใส่อะไรเพิ่มเลยนะ ข้างๆเนี่ย ว่าใส่ได้ ข้างๆใส่อะไรเพิ่มได้มั่ง น่าใส่อันนี้ได้ ใส่ข้างๆดีกว่า ใส่มาเบโร่ไป ชุบ และขนมที่เกินเกินมาเนี่ยน่าจะ เก็บ <laughs> เก็บเองเพราะว่ากระเป๋าอ่ะมันน้อยอ่ะ อันนี้ก็ น่าจะหมดสำหรับช่องนี้ดีกว่า ใส่ได้อีกหน่อยหนึ่ง น่าจะใส่พวกนี้ หนึ่งห้าลูกว่าจะเอาเงินใส่ให้หลานเนาะสัก สักร้อยหนึ่ง หลานจะได้ดีใจกัน แล้วก็ขาดอีกอันหนึ่งนี่น่าจะใส่อะไรได้ ลิปสติกเนี่ยค่อยแพ็คทีหลัง ยังไม่รู้ว่าใส่อะไรดี น่าจะโอเคแล้วสำหรับ พวกนี้ เพราะว่าฝั่งนี้ก็หนักแล้ว ก็เหลือ ที่จริงก็ใส่ช็อกโกแลตเพิ่มได้นะเนี่ย คือแบบ ใส่ให้ครบใส่ให้ครบ ชุบน่าจะโอเคแล้วสำหรับฝั่งนี้ โอ้ยเหนื่อย ยังไม่ได้ไปเลยนะเนี่ยเหนื่อยแล้ว เพราะว่ามันต้องเป็นกระเป๋าที่แบบคุณเอาขึ้นเอาลง เองได้นะเนี่ย มันต้องเป็นกระเป๋าที่แบบคุณยกถือยกขึ้นยกลง ช่องไว้สัมภาระด้านบนหัว เองเว้ย ซึ่ง ถ้าหนักไปนี่คือซวย นี่ก็น่าจะหนักไปแล้วเจ็ดกิโลโอ้ยตายตายตาย กางเกงเลยหนึ่งตัวสีดำ ฉันก็ไม่รู้ต้องทำอย่างไร เรดนี่ไม่น่าจะเอาไปละปุ๊บทิ้งไป แล้วก็มาดูฝั่งซ้ายมือสิ ทำยังไงดี เอาอันนี้ลงแล้วกัน เสื้อผ้าแบบ เสื้อผ้าแบบนี้ลงเนาะ บางๆเนี่ย สอง นี่ก็อยู่ได้หลายวันละประเทศไทย มา แล้วก็ใส่อะไรไปอีก ฝั่งนี้เหลือช็อกโกแลตแค่นี้ ชุบ แล้วก็ลิปเลิฟนี่เดี๋ยวค่อย รอญาติ รอแบบ รอเขามาเพิ่ม เสื้อผ้าที่เหลือนี่เอาไปเท่านี้พอละ คือยังแพ็คไม่เสร็จนะเหลือลิปมัน เอาไปเท่านี้น่าจะพอห้าตัว แล้วอันนี้ก็เอาไว้ที่บ้าน อันนี้น่าจะไปด้วยไหม ชุบ กางเกงอีก อ้าว เอาแปะไว้ก่อน ประมาณนี้นะทุกคน ไม่มีของฝากอะไรละขี้เกียจแล้วนะ ว่ากระเป๋าก็เจ็ดกิโลแล้วเนี่ย ประมาณนี้นะ ชุดนี่คือหนักมาก ต้องแบบลองถือ อึบ ว่า รอดไม่รอด